สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาอีกแล้วกับช่อง Python in Thai นะครับ วิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีเขียนโปรแกรมใน Python แบบให้มันบอกคุณได้ว่าแบบสมมติว่าคุณ enter เข้าไป คุณ enter ตัวเลขเข้าไปอย่างเช่นเลข 7 มันก็จะแสดงแม่ 7 ให้คุณดู โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำอย่างนั้น ก็คืออย่างแรกนะครับ เราก็ต้อง น่าจะต้องทำ loop ก่อนใช่ไหม ใช่ ก็คือเราจะเขียนว่า for I in range แล้วก็0 0หรือ1ดิ1แล้วกัน 1 เราจะให้มันถึงเลข 12 แล้วเสร็จ คุณจะใส่แบบนี้ก็ได้ จะใส่คอมมาแล้วก็อีก1ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องเขียนว่า print แล้วเสร็จก็เราก็ต้อง print อย่างแรกรอก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปก่อน โอเค แล้วผมจะถามคนที่ใช้โปรแกรมนี้ อย่างแรก ผมจะคือต้องถามว่าจะเอาแม่สูตรคูณอะไร แม่อะไร โอเค เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้สิว่าจะตั้งชื่อ variable ว่าอะไรดี ก็ตั้งชื่อว่า times ไป แล้วก็ input เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้ให้เป็น int ก่อนนะครับ เป็น int int ย่อมาจาก integer นะครับ ก็คืออันนี้เป็นการแบบเปลี่ยนคำตอบของท่านผู้ชมจาก string เพราะพอท่านผู้ชมตอบมันจะเป็น string ซึ่งว่านี้ที่เขียนว่า str ตรงนี้ย่อมาจาก string นั่นเอง คือมันจะบอกเราว่าพอท่านผู้ชมตอบมามันจะเป็น string แต่เราไม่ต้องการให้เป็น string เพราะเราไม่สามารถคูณด้วย string ได้ string คือ text แบบคำเป็นคำ มันจะถือว่าแม้เราจะตอบเป็นตัวเลขก็ตาม อย่างเช่นเลข1มันจะถือว่ามันเป็นคำแบบกอไก่ขอไข่นะครับ ก็เลยเราต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะถามว่าwhat do you want to อะไรดี multiply with แล้วกัน What do you want to multiply with ไม่รู้สิ เขียนว่าอะไรไม่รู้ เอาแบบนี้แหละ What do you want to multiply with ก็คือท่านผู้ชมต้องมี variable ก็คือ times อันนี้ จริงๆ ท่านผู้ชมจะตอบว่าอะไรก็ได้ แล้วก็ต้องเซตค่าของ variable คือหมายถึงว่า set time เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ แต่แล้วกลับมาเรื่องเดิม ก็คือที่มีเท่ากับเนี่ย เป็นการเซตค่าของตัว variable ของเราที่อยู่ตรงนี้ ให้บอกว่ามันเท่ากับค่าที่เราได้จากการที่เราจะตอบในตอบคำถามนี้ ซึ่งว่าปกติมันก็จะโชว์อยู่ เราก็ต้องแบบตอบอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้ แบบหนึ่งอะไรแบบนั้น แล้วพอเราได้ค่าของมันอ่ะ มันจะเป็น string ซึ่งว่าเราไม่สามารถคูณได้ ไม่สามารถคูณเป็นเลขได้ โอเค สมมุติว่าท่านผู้ชมไม่เชื่อผมนะครับ <laughs> โอเค ผมก็จะทำแบบเดิมนี่แหละ ขี้เกียจเขียน เขียนว่าอะไรก็ได้ โอเค แบบนี้แล้วกัน แล้วเสร็จ เดี๋ยวเราจะต้องคูณ เดี๋ยวผมก็จะเอาค่าของ times เนี่ย มาคูณด้วยค่าของเลข 10 เลข 11 แล้วกัน ง่ายๆ โอเค แล้วเสร็จเราก็จะให้ไอโปรแกรมของเราเนี่ย มันแสดงค่าขึ้นมา เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะบอกว่า error โอเค เดี๋ยวผมรอก่อนนะครับ โอเค สมมติว่าผมตอบว่า 77 เนี่ย ที่ผมตอบจะอยู่ข้างบนนะครับ จึ๊บ อู้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนอันหนึ่ง มัน error อะไรเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เราค่อยมาสนใจเรื่องนี้ เดี๋ยวดูโปรแกรมของเราว่ามันจะ error ไหม ส่วนนี้ที่บอกว่า int มันย่อมาจาก integer นี่ นี่ integer คำนี้เลย integer คือตัวเลขที่ไม่มีเศษ แต่ถ้ามีเศษเราจะเรียกว่า float แบบนี้ ส่วนนี้ integer คือเราต้องการค่าของคำตอบของเราให้เป็นค่า integer จะได้เราสามารถคูณได้ เพราะถ้าเป็น float ผมคิดว่าน่าจะคูณไม่ได้ ลองดูแล้วกัน อ้าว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 มาเล่นมาใช้โปรแกรมทำไม ปิด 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 โอเค โอ้ my god พอดีโปรแกรมเรายังทำงานไม่ได้ดี เดี๋ยวเราแค่ทดสอบก่อนนะครับ สมมติว่าเราถามอะไรบางอย่างไปก็ได้ โอเค แล้วเสร็จเราให้ค่าเป็น float แล้วเสร็จก็ต้อง time equal เหรอ อะไรดีอะไรดีต้องคูณเท่ากับ คืออันนี้ที่เป็นคูณเท่ากับมันย่อมาจากเท่ากับ แล้วเสร็จก็ตามด้วย time เนี่ย คูณ แล้วเสร็จก็ตามด้วยเลขอะไรก็ตามที่เราอยากใส่แล้วกันนะ ตามความต้องการของแต่ละคนเลย เดี๋ยวรอก่อน เอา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  print time โอเค เรามาลองใช้ Could not convert string to float เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยน string เป็น float ได้ มีปัญหากับตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลัง การโค้ดที่ดีคือ <laughs> การสร้างปัญหา แล้วเสร็จก็ค่อยมาแก้ตอนเขียนโปรแกรมเสร็จ จะได้เรารู้ว่าโปรแกรมของเราเขียนแล้วมันมีปัญหาตกลงมันมีปัญหาจริงหรือไม่ โอเค มาแล้ว อันแรกเราจะปริ้นค่าของเดี๋ยวเราจะต้องทำรูไว้ก่อน ผมจะเขียนว่า f f ย่อมาจากฟังก์ชันนะครับ ก็คือตรงนี้เราจะเขียน เราจะให้มันเขียนค่าของ times แล้วเสร็จ ตรงนี้เราก็ทำตัว x ก็คือคูณนั่นแหละ แล้วเสร็จก็ตามด้วยค่าของ i ค่าของ i ตอนเริ่มโปรแกรม คุณเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ มันแปลว่าตอนเริ่มโปรแกรมมาน่ะ ค่าของตัว i เนี่ย จะเริ่มมาด้วยค่าที่เท่ากับหมายเลขหนึ่งโอเค ก็คือตรงนี้อันแรก i เนี่ย อันแรกมันจะเป็นหนึ่งโอเค เป็นตามที่เราต้องการ โอเค มาแล้วเสร็จเราก็ต้องเท่ากับ แล้วเสร็จก็ทำแบบนี้อีกครั้ง แล้วเสร็จก็เขียนถ้าเป็นค่าของ times คูณด้วยค่าของ i โอเค โอเค เดี๋ยว ลองดูว่าโปรแกรมเราจะทำงานได้ดีแค่ไหน นี่ไง ได้แล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวเราค่าของเนี่ยดูนะครับ ค่าตรงนี้มันมีถึงแค่5คูณ11 แล้วถ้างั้นเราต้องเพิ่มค่าของแต่ละครั้งที่มันมี แปลว่าเราต้องเปลี่ยนค่าของหมายเลข 12 ตรงนี้ให้เป็นหมายเลข 13 โอเค ผมหวังว่าแบบนี้จะทำงานได้นะครับ สมมติว่าเราเลือกเลข 7เราได้แม่ 7 มาแล้ว โอเค โอเค เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็คือ ถ้าให้ผมสรุปให้ฟังก็คือตรงนี้ที่คุณเห็นว่ามันเขียนว่า times คือถ้าให้ผมอธิบายอะครับ times นี่เป็น variable ที่จะถูกเซตคือการที่มีบวกอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้เป็นการแบบบอกว่าค่าของ time จะถูกเซตตามค่าของอันนี้ แล้วค่าของอันนี้เป็นค่าอะไร เป็นค่าที่เราตอบไปนั่นเอง แล้วที่มันมี int ย่อมาจาก integer เนี่ย convertible to int แปลว่าเราสามารถแปลง string เป็น int ได้ แต่เราไม่สามารถแปลงเป็น float ได้นะครับ เพราะตามที่เราเห็นไปเมื่อกี้มันก็บอกว่าไม่สามารถแปลงได้ โอเค เลือกเลข5เหมือนเดิม อ้าว ได้ เออ ไม่เป็นไร ตามสิ่งที่ท่านผู้ชมอยากได้เลยนะครับ ตามความประสงค์ <laughs> ตามความประสงค์ แต่ถ้าคุณใส่ค่าเข้าไปเป็น float ถ้าคุณเซตค่าของ time ให้เป็น float อะค่าที่ออกมาก็จะเป็น float เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีเศษเหมือนกันเลย เนี่ย 2.5 เนี่ย มีเศษ 5 มีเศษเป็น 5 แล้ว 4 อันนี้เป็น integer integer คูณ 10 2.5 คูณ 4 เท่ากับ 10 แล้วทำไมมันต้องมีจุดศูนย์เพราะ 2.5 เนี่ยเป็น integer ซึ่งว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนค่าจาก integer ให้เป็นอย่างอื่นได้ ก็เลยมันจะเป็น integer ตลอดไป แต่ผมชอบ ไม่ใช่เลยหมายถึง float เออ เออ นั่นแหละ คือ เดี๋ยวพูดใหม่ อันนี้เป็นค่าของ float ส่วนนี้เป็นค่าของ integer ส่วนนี้ก็เป็นค่าของ float เหมือนกัน แล้วเหตุผลที่อันเนี้ยมันสามารถตีเป็นเลขกลมๆได้ แบบ ไม่ต้องทำอะไรแค่เอาจุดแล้วก็ศูนย์ออกไป แต่ทำไมไม่ทำ เหตุผลคือเพราะค่าของอันนี้เป็น float แปลว่าอันนี้ต้องเป็น float ตาม แต่ตัวคูณเนี่ยมันไม่เกี่ยว ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็น integer หรือ float อะไรก็ตาม นั่นแหละ แล้วเราไปคูณกันตอนไหน สงสัยใช่ไหมล่ะ เนี่ยคูณกันตรงนี้ times เนี่ย ค่าของ times ค่าของ times ได้มาจากไหน ได้มาจากตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเอาค่าของ times มาคูณ คูณใน Python คือตัวดาวแบบนี้นะครับ แล้วเสร็จก็ตามด้วยค่าของ i ค่าของ i i มาจากไหนมาคะ มาจากค่าของ loop อันนี้ อันนี้เป็น loop นะครับ ไอ้ for i in range 1 13 เนี่ย อันนี้เป็น loop นะครับ อ้าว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 นั่นแหละ นั่นแหละครับ แล้วอันนี้มันเป็น loop ก็เลยเราเขียนสั้นๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่ loop อะ มันจะเป็นยังไง สงสัยไหมใช่ไหมล่ะ ทดสอบให้ดูก็ได้ ถ้าใครสงสัยนะครับ ก็คือสมมุติว่าพอดีผมขี้เกียจทำอะไรต่างๆเยอะนะครับ ผมก็จะทำให้มันเป็นแบบนี้โอเค เราก็จะเซตค่านี้ให้เป็น int หรือว่าจะเป็น float ตามท่านผู้ชมเลือกอะไรนั่นนะครับ แต่คุณไม่ต้องทำอันนี้ที่คุณต้องทำคือข้างบนนี้นะครับ แล้วก็คือ อันนี้ ในนี้จะไม่มีค่าของ i แปลว่าตรงนี้เราต้องเซตค่า i เองนะครับ ตึบตึบโอเคพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอกัน แล้วผมจะทำให้มันง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ เพราะความขี้เกียจของตัวเอง ที่ต้องมาเปลี่ยนค่า i ให้เป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 อะไรแบบนั้นตลอดนะครับ โอเค โอ้ my god โอเค เรามีกี่ครั้งแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หกครั้ง เอาแค่หกครั้งนะครับ แค่หกครั้ง เจอโอเค หกครั้ง อ่ะ เอาแม่ห้าสักหกครั้งก็ได้ เนี่ย โอเค เห็นไหมมันต้องเขียนยาว ยาวไหมครับ แล้วคิดดูคุณต้องเขียนแบบนี้ทั้งหมด 11 รอบ Oh my god ไม่ใช่ดิ 12 รอบ คุณเขียนวนไปเรื่อยๆ 12 รอบ แล้วคุณได้มาแค่นี้โอ้ ไม่คุ้มใช่ไหมครับ เขียนแบบนี้คุ้มกว่านะครับ คือมันมีลูปสองแบบ เดี๋ยวอธิบายในวิดีโอข้างหน้านะครับ โอเค ผมคิดว่าวิดีโอนี้ยาวพอแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องลูปในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันในวิดีโอหน้า โอเค เจอกันนะครับ บ๊ายบาย